อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอาปิวาเทมิสวาคาตัวพะเะวต่าธรรมโมธรรมังนามาสาามิสุภติปันโนภะคะวโต สังโฆสังฆนามามินมยังพุทธัสสะภะคะวะโตอุปปัฏฐคณากา,การังกโระมะเสนาโมอัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อนัมยังพุทธาภิท <to their> <problems> ุติงกะโรมะเสยโยโสตถาคตัอรหังสัมมาสัมพุทโณวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลตวิทุ ตารัวกุริสธรรมมสารดิสัตถาเทวมนุษย์สังนำพุทโธภะขาวโยอิมังโลกังสเทวะกังสัมารกังสปรมะกังสัสสมณ Ậ ปรมานิปัจจังสติ Manu sáng saiyam, pháchy katoa, pháchy. Yoa tham măng tê sếp, a ti kaleyan, măng sapayan, chanam keoa. Api punang parisuta krama jariyang pagasaesi. Tamahang pahawan tang api puja yami. Tamahang pakawan, tam, sirasana, อนามยังหัมมาพิทุติหิงกะโรอามะเส ชยามีอามังธรรมังสิระสานัมมามีอันมยังสังฆาพิทุเตหิงกโรุมะเสโยอโสสุปติปันโนภะควะโตสาวกสังโฆ Suta patipanno, papa wato Yaya patipanno, papa wato sawa patipanno, papa wato

ธรรมังสังฆังอภิปูชยามิธรรมังสังฆังศีลสมา te ama

Yeah, man. I got Yeah.

มีข้ามุตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์ใจทุกข์ใจเลยสุขียาทานนันปาริมาดัมตุจงมีความสุขใจสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ไปทั้งสิ้นเลยเจตามีมาตาปิตุนังโอตุตุยาหุตุมาตาปิเตโร ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มาลาภยา,าของพระพุทธเจ้าขอให้มนานาภยาของพระพุทเจ้ามีความสุขมีหัมเฆยาีินั้ ทยาจริยานาหัถูกปุริลาหถูกเข้าทยาจริยาเพราะส่วนผู้นี้จองทําเดแก่ภูอุธานยการของพระท้าขอให้ภูยุชาในอาายการของพระพิทมีความสุตรอีกมาษพระเทว่าตงานหัถูกพุกิลาหัถูสเพเทกว่า ขอส่วนบุน um ี้จงทำเด็จแก่เทวดาทั้งหลายขอให้เทวดาทั้งหลายมีความสุขยีนางสัพพเปตานังโมตุสุขิตาโมตุสัพพเปตาขอส่วนบุนี้จงทำเด็กแก่เทวทั้งหลายขอให้เด็ทั้งหลายมีความสุขยีนังสัพพเวรีนังโมตุ <notified> <lorsque> <incub os> สุปิาโมตุสัพเพวีขอส่วนบุญนี้รองสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวททั้งหลายขอให้เจ้ากรรมนายเวททั้งหลายมีความสุขอิทังสัพพสัตานังโหตุสุปิทาโมตุสัพเพสัตตาขอส่วนบุญนี้รองสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลายมีความสุขทั้งหน้ากันเดิน